ขันหันขันหองฮอนที่สายที่หินออกเบิดหรอ
อืม
เขาเฮ็ดจะนี่นั่น
เออเออ
คำมาอีกขึ้นมาพี่
โอ้คำมันนี่เต้นขึ้นมาคุณโอ้โอ้มันนี่ขึ้นมานี่เออ
จ้า
นะครับวันนี้ก็ออกมา
ขึ้นมาหึงเนาะ
เอ
ดู
อโอ้
ที่ฮ่อนคำนะครับเป็นกระทะ
นี่ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับเนี่ยกำลัง สัมภาษณ์อยู่ภูมิปัญญาของชาวบ้าน
เป็นเป็นไม้
นี่ นี่นะครับทำอ่าทำเป็นไม้แบบนี้นะครับผมจะทำเป็นไม้แบบนี้ เอาไว้ร่อนแบบเนี้ยแบบเนี้ยร่อนทอง
อืม
ตามที่คุณยายอธิบายไว้แล้วคุณยายชื่ออย่างก็ครับ
อืม ชื่อ ชื่อแท้นะ
ครับชื่อแท้มาเนาะ
บุญเลียม
บุญเลียมป้าชื่อมอนแท้ <laughs> อืมโอ้ยายฮอนแบบที่บอกเอา
จ้า
ห้องน้ำมันไหลมาทางนี้
จ้า
เดี๋ยวยายก็เอาตรงเอาลองตรงมึงดูลองทำทามึงดิอ่าตรงมาเลยเออห้องน้ำมันมา
อันนี้ ห้องน้ำมันก็ ไล่ผ่านมานี้มันบ่
เออ
ผ่านมาแล้วก็ขุดคุ้มนี้
เออ
ขุดบนห้องน้ำเนี่ย
เออขุดไว้ขุดไว้นะ
ขุดแล้วน้ำก็เต็มอยู่นะ
เออ
ไหลผ่านอยู่นะน้ำก็ไหล
เออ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 
แล้วก็
อืม
เขาก็ ขุดลงไปเพียงนี้แล้วก็
โอ้
จะสามตัก มาใช้บ้าง
อืม อืมอืม
เต็มแล้วเขาก็ฮ้อน
ตักเอาน้ำหรือตักเอาดินตักเอาทรายบ่
บ่ได้ตักอันอันตักมันตักถึงกี่หินถึงกี่ใจ
โอ้ โอ้มาใส่นี้
จ้ะ
อืมครับ อันนี้อยู่ห้องข้างในน่ะยายอยู่ไก่บ้านบ่ห้องห้องห้อนทองตะกี้น่ะ
อยู่ ห้วยยาบทาง ไปทางบ้าน ติดต่อนี่บอกหึ
บ่ทางแรงไกวพุ่นบ่ติดต่อพุ่นบ่
ลง ทางให้ทำ ต้นทางให้ทำมาทางที่ใต้เนี่ย
ให้ทาง โอ้อยู่อยู่ทางที่ใต้มาไหนทำ
จ้ะ
ไปทางไปทางบ้านติดต่อพุ่นเหรอ
มันมันอยู่ห้อมภูนะ
โอ้
มันใกล้ลงมาจากภูมันก็ไล่ขึ้นห้องมา
อืม
คือมันห้องน้ำมันอยู่ไม่อยู่ส่วนเขานะ
เออครับครับเออมันเป็นห้องน้ำไหลลงมาไหลลงมา
จ้ะ
ทีนี้เอานี่ไปขุดหลุมลงนี้ให้น้ำมันลงลงนี้เอานี่ลงนี้
บ่ได้ขุด
โอ้โอ้มันขึ้นไปเลยฮะ
อันห้วยก็
เออเออ
มันเป็นโศก
จำบังรถ
โอ้เป็นโศกมาแล้วมันเป็นโศกมาแล้วเออเอาไป
เป็นโศกน้ำไหมเหรอ
เออเป็นรถ
ตรงเอาเออ
อืม
บ่ได้ตรงน้ำไหลกายมา
เออโอ
อ๋อน้ำไหลไกลมา
้
น้ำไหลกายมา
อืม
แล้วเขาก็ไป ยกออกจากคมเขาแล้วก็เขามาฮอน
อืม
มันอื่นผี
อ๋อ
ฮอนแล้วก็ที่เห็นที่ใหญ่
อืม
เขาฮอนไปมันก็จวกออกจวกออก
โอ้ทีนี้ซ้ำมันก็โจกออกโจกออก
อืมแล้วก็ มันออกไล่เบิด
อืม
เคาะเนี่ย
พอแล้วมัน
<laughs>
แล้วคำมันก็ฮอนขึ้นมาพี่
คำมันกระเลนขึ้นมานี่มา
โอ้ก็ดีวะ นี่ครับวันนี้เรามาสัมภาษณ์คุณยาย บุญเลี่ยมหรือหนูเลี่ยมก็ยายเหรอ
บุญเหลี่ยม
บุญเลี่ยมเนาะอยู่
ชื่อจริง
ชื่อจริงครับอยู่บ้านห้วยลึกครับตำบลนาดินดำอำเภอเมืองจังหวัดเลยนี่แหละครับอดีตแต่ก่อนท่านเคยไปร่อนทองอยู่ตามภูเขานะครับเนี่ยมีทางสาธิตวิธีให้เราดูแล้ววิธีร่อนทองว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้คือเขิงนะครับเขิงร่อนทองเพื่อนเดี๋ยวก็ได้ยาย
เขิงอ๋อ
บาง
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 บางบางร่อนทอง
อืม จะเป็นไม้ไม่ได้เป็นกระทะ
เออ เป็นไม้ครับเป็นไม้ไม่ได้โอ้ยัง
อันยายเอามาแต่นาดวงเพิ่นย่าเพิ่นเอาให้
เนี่ยเออ
อืม
จ้า
โอ้ ภูมิปัญญาของ คนโบราณแต่ก่อนนะครับร่อนทอง อืมครับเขาท่าครับดีมากเลยนี่ครับ เราก็จะได้ไป โชว์ให้ชาวบ้านชาวเมืองดูว่าเออนี่เว้ยร่อนทองวันนี้กว้างประมาณสัก สี่สิบเซนนะ
คือมือในห้าเจ้าของเก่านะเนาะ
ครับหาแต่ของเก่า
อยู่บ้านบ้านอื่นบ่มีแล้วแม่นบ่คุณยาย
หาแต่ของ บ้านอื่นมีบ่ครับคุณยาย
หลังหลังหลังอื่นน่ะ
ก็ที่มีสุบันนั่นละไปถ้าจะอีหยังบ่หยังทนน่ะ
มันโดนแล้วเนาะ
โอ้ยเพิ่นบ่เก็บไว้ดีปานนี้หรอกอันนี้ยังใหม่
โอ้ย
อืม
อยู่นะ เออยังใหม่อยู่
อันนั้น
เออ
บางบางคนเอิ้นโศกน้ำดำบ่ยายแม่นบ่
เออ
โศกโศกอีหยังก็
ตกน้ำดำมันอยู่หัน
อันนี้อันนี้โศกอีหยังก็ที่ว่านะโศกอีหยังก็
มันมีหลายหม้องเหรอมันเป็นจั่งใด
ป่า ป่าอันผูผูป่าเฮีย
ภูป่าเหี้ย
ผู้ปะเฮียเพีย ผู้ปะเฮียอยู่อัน
บ่แม่นเมียก็ละว่าลืมบ่ก็
เดี๋ยว
เมียก็
ผู้ผู้ปะเฮียอยู่บ้านหนองยาไซ
เออผูป่าเฮียน้องไส
เออ
แล้วก็แถวเทศบาลเด้แถวเทศบาล
อีหยังก็ละ
อืม
ใต้บ้านให้สามลงมามันเป็นผูนะ
โอ้อยู่ภูสางท่านบอกอยู่มารอภูสาง
เอ อใต้ผูจ้างลงมาเพียมันน้ำไหลลงมาจะถึงภูพุ่นมันก็เป็นร่องมาคือร่องให้ร่องส่วนเขานะ
อืมเออตะกี้มันมีห้องมีคำอยู่หัน
มี
อืม
เออถึงมือยังบ่เหรอ
เอ้า
ไปห้อนเอาในเบียงเหรอ
<laughs> สมือนี่ก็อีหมีอยู่ห้องไปผู้เฮ็ด
แม่นเนาะเออมีอยู่มี
ม
มี
ี
เออโอ
ยาย้ไปน้ำพื้นนั้น
ได้อยู่บ่
อีกีก็น้ำหอมน้อยน้อยเนาะ
เออกดน้ำหอมเลย
อ๋อ
นี่
นี่
ยายได้ขานี้นะ
โอ
บาท้ โอ้มาขายได้จากบาทเหรอเนี่ย
ไปเฮียได้อยู่แม่
โอ้ยน้ำหายเฮีย เฮีย
<laughs> บ่เห็นซ้ำ
โอ้เฮียซับโอ้ยอุตส่าห์ไปฮอนมาอย่างดี
อืม ไปเจอตั้งไล่มือไล่คนว่าไปสิเสียสี่คนห้าคนหัว
บ่ หมูเพิ่นได้บ่ล่ะ
ได้สุคน
บ่เออฮอนอยู่ทางเทิงกันเลี้ยงลงมาอันที่บ่คือจังได๋
เออก็เลี้ยงลงไปงั้นเนาะ
อืมฮอนผู้ใดได้โชคดีก็ได้หลายเนาะ
จ้า
มีคนได้ใหญ่ๆมีบ่ได้เป็นเป็นก้อนใหญ่ๆบ่มีบ่
บ่มี บ่มี
บ่มีบ่
เขาเป็นบักเดือยก็บ่มีมีแต่เขาเขาสั้น
โอ้ทอข้าวสารมีอยู่
อืม
มี
โอ้ครับผู้ใดทอปูมือเถอะเนาะ
โอ้ยขนาดนั้นก็รวยแล้วเนาะ
ก็ได้ก็ได้ดิเอาคุณยายอารมณ์ดีครับ
คุณยาย
ยายอารมณ์ดีมากเลย
คุณยายอายุกี่ปีแล้วนะ
กี่ปีแล้วครับ
แปดสิบห้าปี
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าปีโอ้ครับอันเด็กห้าปีเก้าสิบ
อืม <laughs>
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณยายโรงเรียนมากนะครับ บุญบุญเลี่ยมคุณโรงเรียนก็
จ้ะ บุญเหลี่ยม
บุญเหลี่ยม
บุญเหลี่ยมเนาะเออนามสกุลเนี่ย
เหลาสุภะ
เราสุภะเจ้โอ้ขอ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 บคุณคุณยายโรงเรียนเราสุภะมากนะครับ
อืมบุญเหลี่ยมเอิ้นชื่อชื่อเล่นชื่อว่าหยังเกาะคุณยาย
ชื่อเล่นชื่อว่าจังไหนก็แม่อย่างไม่ย้ายอย่าง
ยายบัวเนาะ
อ๋อยายบัว
ไอ้บัวเออลูกชื่อบัวสิ
แล้วก็ จ้ะ
เออนี่แหละครับ คนเมืองเลยเขาจะเรียก
อ๋อ
เออเออ
ชื่อพ่อชื่อแม่ตามชื่อลูกคน
อ๋อแม่บัว
ขันเอิ้นขันเอิ้นซื้อ
หัวปีครับ
อืม
จริงนั้นคนก็บ่ใครรู้จัก
แมนครับเออ
อืม
เขาเอิ้นจะซื้อลูก
เออแต่ชื่อลูกลูกหัวปีเขาเรียกอันเรียกในลูกชื่อลูกหัวปีนะครับ
จ้ะ
ชื่อจริงว่า <laughs> บางทีโมรู้จักหรอก ตามหายายนั่นยายนี่อยู่ไหนโมรู้จักครับมันปะ
เออบ่รู้จักแล้วเด็กน้อยซุมื้อนั้นบ่คือแต่เก่าเนาะ
เออ
โอเคถ้าถ้า
เออครับ
แต่พ่อแต่แม่ก็รู้จักว่า
ใครสนใจที่อยากมาชมอะไรนะบางอะไรนะ
เออบางบางบางบนนะ
บาง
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 บางบางเออนี่ครับอยากมา
เพิ่นเอิ้นบางแต่กี้นะ
เอินบ่เออเอินบ้างอยากมาชมนี่ครับยังของโบราณยังยังมีอยู่นะครับที่บ้าน
บาง อืม ยังมีให้ชมนะ
แต่กี้มันมีสองอันอันนึงใหญ่กว่านี้อันนึง
ห้วยลึกนะครับ หรือติดต่อมาทางพวกเราก็ได้ครับทางผมหรือทางหมอเท่ก็ได้นะครับ นี่เราจะพามาชม
อืม
อ่าให้คุณยายสาธิตให้ดูว่าการวิการวิธีอ่าทำร่อนทองทำแบบไหนโยกแบบไหนทองมันจะหล่นลงมาตรงนี้แล้วทองมันจะกระดึกกระดึกขึ้นมา เห็นดูที่ว่าวันนี้อีกคำมันนี่แรงถือว่าพี่
อืม
จ้ะ
เห็นจังจ้ะ เห็นจังไหน อือ
ก็จำไว้เหรอเขาก็เคาะออกเฮียสิเนาะ
โอ้เคาะนั่นเนี่ยเอ
ฮ่า
เคาะบ่แม่นนั้น
อ เออบนงานฮอน
เคาะเสียนี่มันก็ ยิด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 ขึ้นมาว่า
เออ มันก็ยุบยุบยุบขึ้นมามันไต่ขึ้นมาดิ มันไต่ขึ้นมา
คำ
มันที่เป็นของมันก็ไต่มาหาเขา เออครับ
แล้วก็เขาก็เอาขี้สายเอาอย่างอ้อก็เอาคำมันจะกวดมา
อืม
อืมครับโอ้โอ้ดีเอาขวดน้อยๆไปดิใช่อะว่าก็บอกขวดยังไงแล้วเนาะ
จ้ะ
ขวดยังไงไปก็ได้หลายวะเนาะขวดน้อยก็ได้น้อยนะโอ้ไม่
อืม
เอ๊ะไม่คือไม่ดูไม่เดียง เบิ่งเบิ่งถือท่าทางคือหมวกกุบของเวียดนามไหมเนี่ยเจ๊เจ๊
อืมแม่น
เจ๊
<laughs> ยังห่วง
เออคือหมวกกุบ
<laughs> โอ้ย
โอ้เขาท่าเขาท่า
ขอท่าขอท่า
นี่แหละครับก็ต้องขอขอบคุณมากครับนะ อะไรรู้แล้วว่าวิธีร่อนทองทำแบบไหนนะครับ <laughs> โอ้ดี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 ครับ